มีดกระพุกเสียมกระพุก เป็นเห็ดปวกข้าวดอจ้ะ เอ้ยไม่เจอกันนาน สองจ้ะพี่น้องไก่กัน
อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับอีสานบ้านฉันจ้ะพบกันในวันที่สี่ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้าวันนี้พาพี่น้องเขาเลาะป่าก่อนเนาะไอ้เนาะ
ครับผมมื้อนี้ขึ้นมาป่าครับหลังจากเมื่อวานเราได้เก็บเห็ดปวกอยู่ป่าย่างเนาะมื้อนี้ลองมาเบิ่งทางป่าเบิ่งครับสิออกบ่ครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ พิกัดกับป่าบ้านหนองเม็กตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีจ้าไปแล้วจ้าพี่น้องลุ้นนำกันจ้าสิโศกสิหมานบ่จ้า
ไปครับ
เอาพอจ้ะพี่น้องบ้านนี้
วันที่สี่เนาะ
จ้า มีดกระพุกเสียมกระพุก พอเฮ็ดปวกอันนี้เพิ่นขาบ่ยาวปานใดเนาะ
นี่ครับ เอามาจิ้มเห็ดปวกโดยตรงเลยครับ
<laughs>
ว่าเพิ่นยาวแน่เนาะ
จ้ะ
มีสันเพิ่นอ่อนครับพี่น้อง
เอ้ยดอกนี่ นี่ดอกหนึง อันนี้เก็บในป่าเนาะ
ครับผม
เป็นเห็ดปวกข้าวดอจ้ะ
วันนี้ได้ครับ
แบบนี้พอดีเนาะ
แม่นครับ อีกดอกหนึ่งแม่ป้ามิ
อืมเดี๋ยวได้จังสีเด้จัก หมูใหญ่ๆ เอ้ย
พี่
ถือแทะ เดียวกันจ้ะ มาพี่ก่อนไอ้ไก่คนก่อน เก็บริมห้องจ้ะพี่น้อง อยู่ในแมนบ่บ่แมน อืม
ถึกแทะแน่เนาะ
จ้ะ
มันออกบ่หลายปานใดครับ
หมูบ่ใหญ่คือเราเก็บเมื่อวานเนาะ
ครับผม เอาหมูหมาผมละ
<laughs>
<laughs> ดอกนี้เนาะ นี่นี่
เสียเพ ขาใหญ่ดีจ้ะ เป็นบางดอก โอ้จีมพัน คอนเลยแน่นอนนี่ อีกดอกนึง
เบิ่งเห็ดอื่นไปนำเนาะ
จ้ะ บ่ได้เก็บเพียงเลยจ้ะก็แดง เอ้ยไม่เจอกันนาน สวยเหมือนเดิม เห็ดคูบุญเด้นี่ เรื่องนึงจ้ะ โอ้ย สิเป็นละโงงยังจ้ะพี่น้อง
ขาวและใหญ่เพิ่น
สีตุลา โอ้ยขาวอีหลีจ้ะ กอแดงจ้า ขาลายเลือดจ้า สามดอกนี่พ่อแกงเลยจ้ะ ปาดอึบ กอแดงจ้าดุนน้ำกันไปเรื่อยๆเนาะไอ้เนาะ
ครับผม
บ่ได้เข้าป่าโดนสิมานซ้ำได้จ้ะ อีกดอกจ้ะโฮมเดียวกัน โอ้มีดยาวนี่ดีจังสิตัวนี้ ผึ่งขาวผึ่งไข่จ้า จุ่มหนึ่งจ้ะ โฮมเดียวกันจ้า เนาะ สองจ้ะพี่น้องไก่กัน แต่ว่ามีอีกดอกหนึ่งด้วยพี่ดอกที่สาม บ่สวยบ่เอาเนาะ ผึ่งขมิ้นจ้า ขมิ้นหน่อย โอ้ยจุ่มนี่สามจ้ะขาลายเลือดเมือดเอ
ไปครับเบิ่งผลงานเนาะแม่ป้าหมี
แม่นจ้ะ
หลักๆเฮาก็มานำเห็ดปวกแล้วครับพี่น้อง
แม่นจ้ะเขาปลาหาเห็ดเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับผม
เบิ่งผลงานโดยรวมเด้อจ้า
ผลงานเฮาก็สิมีเห็ดปวกครับเก็บที่แรกเนาะ
จ้ะเห็ดปวกกอแดงแกงหวานจ้ะพี่น้องขาลายเลือดเมือดแอแล้วก็ เห็ดผึ่งขมิ้นน้อยหน่อยเนาะ
ครับผม
กอแดงมื้อนี้ก็ได้หลายดอกเติบหน่อยเนาะ
ครับผมหลังจากนี้เฮาก็สิพาพี่น้องออกไปหน้าพุ่นแล้วเนาะ
แม่นจ้ะ
พอกันอีกเทื่อนึงอยู่หน้าพุ่นครับ ไปหลุนเบิ่งครับพี่น้อง
มองอีกได้มื้อนี้เนาะ
ลงหน่อยลงหลายปานใดมื้อนี้คือยังมีหมองเนาะแม่ป้าหมี เอาออกจากป่ามาครับพี่น้อง มาส่องเบิ่งดีเนาะ
จ้ะ เปลี่ยนตา หมอกลงคือเก่าหน่อยเนาะ
ครับผม
มื้อนี้มาสายจ้ะพี่น้อง
ออกจากป่าแล้วจังได้มาครับ ไปส่องมึงเฮ็ดเนาะ
จ้ะ
คือจังได้เก็บครับ
มื้อนี้ก็ได้หลากหลายเฮ็ดอยู่เนาะ
ครับผม
แต่หากอย่างเล็กๆนะได้ยินเสียงแล้วไปลุ้นกันโอ้โอ้โอ้ย
อย่าฟ้าวอย่าฟ้าว <laughs> ใจเย็นๆนำหน่อยๆเลยครับนำนี่ก
หน่อยก็เก่าอีก
็ ลดลงเรื่อยๆ
เท่ากับเพิ่นได้เป็นน้ำเนาะ
ครับผม นี่แต่บักหอยครับอ๋อก็เปียกไปอยู่แม่ป้าหมี เปียกไปใกล้เติบอยู่ครับ ไปเบิ่งข้างหลังครับ แม่ป้าหมีว่าได้ยินเสียงติ่นอยู่ครับพี่น้อง
พุ่นเด้ นั่นนั่น เห็นหอดหางพุ่น พูด
อ่า
มันอยู่ดอก
สิได้ต้มได้ป่นบอล
โอ้ย พูด
<laughs> พูดนะ
ตอนนั้นก็ปนอิ่มแล้วอ่ะเอ้ย น้ำน้อยน้อย โอ้น้ำขอดขอดกระเทียมด้วยบาน เขาก็สิได้บ่แม่นสิได้มาอวยน้ำบ่
เป็นน้ำบ่
แม่นจ้ะเอาอยู่นำกันจ้ะพี่น้อง น้ำมาตัวมาตุ้มของเลยเด้อบาน
<laughs> สิได้ไปตั้นไว้ละ
โอ้ย งานคือเก่าละ
แต่ยามอยู่เนาะ
พยายามอยู่จ้ะ
แต่เท่อยู่ครับ
มีหมอกหนาวน่ะ ประมาณเกือบสองโล
อ่า มีปลาดุกอยู่บ่มื้อนี้
มี ปลาดุกก็มีปลาดุกปลาคอจ้ะ อ่าบ่ผิดหวังดอก โลกกลัวเนาะ
ครับผม
บ่ถึงสองดอก รออีกเทื่อก็รอ รอฝน สิฮอดเฮาบ่บุ พายุลูกใหม่
พายุอิหยังก่อน
เมโต
แม่นบ่ <laughs>
<laughs> แต่ว่าเมื่อวานอยู่บ้านฝนตกจ้ะพี่น้อง ในบ้านเนาะ
แม่นครับ
ตกบ่ทั่วฟ้าเด้อจ้ะ อ่า ได้ป่นได้แกงอยู่ดอก ก็ใกล้สิได้มาอวยน้ำแล้วเนาะอ้ายเนาะ
ครับผม
นะ เป็นปลาคอปลาดุก
ลดลงเนาะ
จ้ะ ลดลดหวบเลยมัน
<laughs> แกะได้บ่ล่ะ
โอ้ถูกดีเนาะ ได้แล้วเนาะ
เออบ่ทาเพิ่นหนัก <laughs>
<laughs>
เบิ่งก่อนใจเย็น
ใจเย็น
ใส่ละ
ตัวสวยอยู่ เอ้ยปลาดุกตัวนี้ แม่นบ่อ้ายนี่
เออ
อุ้ยลาบ เนาะ เบิ่งจ้ะพี่น้องปลาดุกตัวนี้ ไม่ค้างบ่ เอ้า
ถือว่าได้แกล้งอยู่ดอกเนาะ
แม่นจ้ะ เดี๋ยวอยู่ได้กินอยู่จ้ะ
โลน้อยๆนี่แหละครับ
มื้อนี้บ่มีปลาเข็ง ปลาเข็งมาบ่หอดบ่จักน้ำน้อยแฮง
โอ้ปลาเข็งและแห่งบืนเก่ง
อืมปลาดุกตัวนี้เนาะ
โอ้ เหลือมมงมง
งามแฮงจ้ะ ผลงานมื้อนี้ก็วันที่สี่ตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้ะพี่น้อง เอาทำหน้าที่ น้ำกระบกแห้งเลยจ้ะ ถือว่าพอได้อยู่ได้กินได้เนาะมื้อนี้เนาะ
ครับผม
น้ำก็ขอดแห้งเลยจ้ะพี่น้อง
แล้วจึงลงดู
<laughs>
ว่าน้ำน้อยน้ำเพิ่นก็ห่อนครับอยู่บ่ได้ดอก ครับผมมื้อนี้ก็พาพี่น้องเข้าป่าเนาะ
แม่นจ้ะ
หาเห็ดครับแล้วก็ออกมาทางหน้าครับพี่น้อง
หน้านี่ก็ว่าแม่นสิมาเสมอแล้วเนาะอ้ายเนาะ
ครับผม
เอาเบิ่งผลงานป๋าเลยจ้า
ผลงานเห็ดก็เบิ่งเรียบร้อยแล้วเนาะ
แม่นจ้ะ
ก็คือเก่าแล้วครับ
<laughs> เท่าเก่าเนาะ
<laughs>
ก็ยังว่าได้อยู่ได้กินอยู่จ้ะพี่น้อง
แม่ป้าหมีก็เก็บเอาบักหอยนำครับมื้อนี้
เก็บเอาบักหอย
มื้อใดอยากจังเก็บครับ
แม่นจ้ะก็มีหอยจูบหอยเชอรี่จ้ะพี่น้องเอาไปต้มแจ่วจ้ะ
บักหอย
ผลงานก็ตามที่พี่น้องเห็นเนาะ
ครับผม
จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปส่องอีสานบ้านฉันในเด้อจ้าแม่ปามีก็ขอบุญขอบคุณผู้ที่เขามารับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งให้พ่อปามีกับแม่ปามีสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า
ครับผมป้าเขาก็สิมายามซุมือแล้วครับพี่น้องจนกว่าน้ำสิบกแล้วเนาะ
แม่นจ้ะบ่ได้บกง่ายได้ออ้ายเพราะว่าสิปล่อยน้ำเด้เขาเริ่มกุ้มแล้วก็ปล่อยน้ำ
<laughs> ท่านได้ปล่อยน้ำอยู่ครับเสียงป้าก็ยังมีอยู่ดอกครับพี่น้อง เอาลุ้นกันไหมมือหน้าคลิปหน้าครับว่าเราสิไป หาอยู่หากินแบบใดครับพี่น้อง
แต่ว่ามื้อนี้มานสามอย่างเนาะ
ครับผม
หอยก็ได้ปลาก็ได้เห็ดก็ได้จ้ะ
อากาศช่วงนี้ก็ แดด
แจ่มใส
แดดดีครับแดดมาหลายมือแล้วเนาะ
จ้ะ
แดดน้ำตกน้ำครับพี่น้อง <laughs> นะครับ มีลุ้นทุกมืออยู่แล้วครับ